ถึงทะเลแล้วเหรอ เจน่าเต้นให้ดูหน่อย ตึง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 
ลึก
ไหนหอยอยู่ไหนลูก ว้ายเจน่าได้หอยตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
หัวเล็ก
ฮะ
หัวเย็กหัวเย็ก
เจน่าได้หอยเล็กหรือหอยใหญ่คะ
หัวเล็กอ่ะ
ได้กี่ตัวแล้วคะ ดูหอยตรงแม่ดู
อู้
มันขึ้นเยอะมากเลยดูดิ เฮ้ย หอยเยอะมากเลย
ตักที่ตักที่
หอยแน่ๆเลย
โดนมือแล้ว โดนมือแล้ว
หอย อุ้ยหอยเยอะมากเลยอ่ะ บีหอยเยอะมากเลยอ่ะ บีเห็นหอยไหม
นี่
เห็นหอยไหม เห็นหอยอยู่ตรงไหน
นี่
นี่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  ว้ายมัน
นี่ไงมันเป็นรูมาขุดแล้วมาขุดรูนี้แล้ว มาขุดรูนี้แล้ว ขุดขุดขุดแล้วแล้ว
ที่ไหน ที่ไหนกันนะ
เจอแล้วเหรอ
เป็นอย่างนี้แบบนี้ เขาเห็นเอาบหรือว่ามันเป็นเองอ่ะ
มาทำประสานนี่คือ
ดูเห็นกองน้ำเหรอ
หอยเยอะมากเลยอ่ะสองคนเล่นอะไรกันคะ เล่นอะไรอ่ะ อุ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะ
หอยหอย
เจน่ามาก่อน โอ้โหน้ำใสมากเลยอ่ะตรงเนี้ย ดีกว่าตรงเมื่อกี้อีก เฮ้ยน้ำใสมากเลย เฮ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะ